วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการเทศกาล Footballer Objective ทั้งหมดนะเพื่อนๆ จริงๆ มันก็เป็นการ เอส บี ซี นั่นแหละ แต่ว่าสามารถอัปเกรดขึ้นมาให้เป็นตัวที่ดีขึ้นได้นะ ต้องทำทั้งหมด เจ็ด ตัวก่อนแล้วตัวที่เป็น Objective Complete ก็คือเมสันเมาส์ตัวนี้นะ วันนี้ผมจะรีวิวทุกตัวทั้งหมดเลยนะ ก็จะเล่นอยู่ในแผน สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับเพื่อนๆ ผมก็จะจัดออกมาแบบนี้นะแบมฟอร์ดกองหน้า เกลิตกองหน้าฝั่งขวา หรือดีอาร์ตปีกซ้ายนะครับออกเลตเชมเบอร์เลนกลางรับ เมสันเมาส์ box to box แล้วก็คูลูเซฟสกี้เล่นเป็น ซี เอ เอ็ม นะเพื่อนๆ ส่วนเออาสันโมราเลสเนี่ยก็เป็นผู้รักษาประตูนะครับในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง แบบนี้เลยนะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ FIFA Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ เมื่อกี้พาไปดูนักเตะคร่าวๆมาแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของ quest อีกทีหนึ่งนะ ว่าแต่ละอันเนี่ยทำยังไงบ้างนะเพื่อนๆ มันจะเป็น Objective Play to Style แบบนี้นะครับเพื่อนๆ จริงๆอ่ะมันปล่อยมาวันละตัวนะครับ แต่ว่าวันที่ผมทำเนี่ยคือผมรอจนถึงวันสุดท้ายนะครับ แล้วก็ทำทีเดียวนะ พวกนี้จะอยู่ใน เอส บี ซี ทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆ ยังมีเวลาให้ทำอีกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ถึงวันศุกร์หน้านะ ก็ไปทำตัวที่เป็นตัวธรรมดามาก่อน เพื่อเอามาอัปเกรดเป็นตัวที่ดีขึ้นไปนะครับ อย่างหลุยส์ดีอาร์ตเนี่ยก็จะมีตัว แปดสิบหก อัพมาเป็น แปดสิบแปด อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวแปล quest ให้อีกรอบนึงเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปเล่นกันนะ Ball with หลุยนะครับยิง finesse shot นะครับเกมละหนึ่งลูก ห้า เกม โดยใช้การ์ด Footballer หลุยส์ดีอาร์นะครับใน Squad Battle ระดับความยาก semi-pro ขึ้นไป หรือว่าใน rank ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ห้า เกมนะเกมละ หนึ่ง ลูก ลูกปั่นโค้งๆ finesse shot นะ Goal with แบมฟอร์ดนะครับทำประตูเกมละ หนึ่ง ลูก สี่ เกมนะครับ โดยใช้การ์ด Footballer แพทริกแบมฟอร์ดตัว แปดสิบห้า นะครับเพื่อนๆอยู่ใน เอส บี ซี เช่นเดียวกันต้องไปแลกมาก่อนนะ ใน Squad Battle Semi Pro หรือว่าใน rank ก็ได้เหมือนกันนะครับ เกมละ หนึ่ง ลูก สี่ เกมนะคูลูเซฟสกี้นะครับตัว แปดสิบหก เนี่ยอยู่ใน เอส บี ซี เหมือนกันนะครับ ไป assist ด้วยลูก cross นะครับเกมละ หนึ่ง ลูก ห้า เกมนะคือลูกเปิดโค้งๆนะครับเปิดจากข้างๆครับเปิดมงเปิด tap in อะไรก็ได้หมดเลยนะ เปิดปุ่ม O นะเพื่อนๆ เกมละหนึ่งลูก ห้า เกมนะครับ เอาทำทีเดียวแล้วก็เล่นพร้อมกันเลยได้นะ จัดแบบที่ผมจัดเนี่ยทำได้เลยนะครับใน Squad Battle หรือใน rank ก็ได้นะออกเลตเชมเบอร์เลนนะครับ อันนี้ก็ตัว แปดสิบสี่ ของออกเลตนะครับ เอาไป assist ด้วยลูกส่งทะลุช่องสามเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆหรือจะเป็นลูก แอล หนึ่ง สามเหลี่ยมอะไรก็คือได้เหมือนกันนะครับ assist เกมละหนึ่งลูก ห้า เกม โดยใช้ออกเลตเชมเบอร์เลน Footballer ตัว แปดสิบสี่ นะครับเพื่อนๆ แล้วก็แจ็คกิลิตอันนี้ยากหน่อยนะครับ เกมละ สอง ลูก สิบ เกมนะครับ โดยใช้ Footballer แจ็คกิลิตตัว stat แปดสิบแปด นะครับเพื่อนๆใน เอส บี ซี เหมือนกัน ก็เท่ากับต้องเล่น สิบ เกมไปนะเพื่อนๆ ต้องยิงให้ครบ สอง ประตูก่อนถึงจะนับนะครับโมดูเอเคนะครับของเซลซีตัวนี้ assist เกมละ หนึ่ง ลูก สี่ เกมนะครับ โดยใช้ Footballer โมดูเคเค stat แปดสิบห้า นะครับเพื่อนๆใน เอส บี ซี นะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับเอเดอร์สันโมราเลสเนี่ยต้องไปเอาตัว เก้าสิบ ใน เอส บี ซี มานะครับ แล้วก็เอามาเล่นใน Squad Battle หรือ rank ก็ได้นะ โดยที่ต้องชนะ ห้า เกมนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เลยนะ อันนี้แค่ขอแค่ชนะก็พอนะครับ ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงก็คือได้เลยนะเพื่อนๆ ห้า เกมนะห้าเกมเอเดอร์สันผมใส่ถุงมือนะครับ เพื่อนๆออกเลตเชมเบอร์เลนใส่ shadow แบมฟอร์ด เกลิส เมสันเมาส์ใส่ฮันเตอร์นะครับ แล้วก็หลุยดีอาร์ตคูลูเซสกี้ผมใส่ฮอกนะครับเพื่อนๆ ถ้ามูดูเคเคตัวนี้ผมก็มองว่าต้องใส่ฮอกเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ได้เอาลงตัวจริงไว้นะ เดี๋ยวไอ้มูดูเคเคค่อยเปลี่ยนมาลองอีกทีในเกมอื่นๆแล้วกันนะครับ ลองพวกตัวพวกนี้ตัวแรกๆก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆไปลุยกันเลย
Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player Stuart Robson.
เมยองลูซิโอ โอ้โห ยอเล นเต้เด ปาย มาซิยาวป็อกบานะครับ
And ready to bring you more action from the Champions playoffs.
มาเป็นคู่หูแอดมาดริดเลยนะเนี่ย
Grealish plays alongside Mason Mount in central midfield, and they line up with just the one striker looking to do a bit of damage.
Oh, he can score here, Derek.
โอเค
There it is, the opening goal of this match, and what a start they've made.
แบมฟอร์ด เปิด หัวให้ก่อนเลยนะครับ เมื่อกี้ผมพยายามจะยิงซ้ายแหละ ถ้ายิงขวาผมว่าไม่น่าเข้าอ่ะ
Back underway, and one nil it is.
เพราะว่า weak foot เขาน้อยไง
Let's see what happens next.
นะครับ
Locatelli. Pogba has it. Depay. Oh, great vision.
โอ้โห
What a goal! From one end to the other.
เพิ่ง นำเมื่อกี้เองนะ ครับ โดนมาซิ
They weren't ahead for long.
ยาวตีเสมอแล้วเพื่อนๆ
And this match is fine. And he's made headway.
อุ๊ย เอเด สัน
For grabs off the keeper.
โอเค
Side, Jeff Shreves. Jeff.
He landed really heavily on.
โอ้โหแบมฟอร์ด
It has to be.
ติดเซฟไหม
Can they cover up?
ไม่ได้ครับ
Problem solved for now.
แบมฟอร์ดก็หาช่องโอเคอยู่นะเพื่อนๆ ก็ยิงได้อยู่นะ เอาจริงๆ ด้วยความที่ค่อนข้างลื่นนะครับ ก็ได้ คล้ายๆวอลคอตไหมผมว่า
Be in there to intercept. Pogba. And back with Martial. Must take the lead here.
ฮะ
Oh, it's got it. And that will be written down as an own goal.
<laughs>
No wonder he's hanging it.
อะไรวะเนี่ย
Bamford. Well, can they create something?
สวยครับแจ็คเกลิช
An end-to-end game, and they weren't behind long.
ตีเสมอ โอเคมามามาลูกเมื่อกี้ถือว่าเรา พลาดเองนะครับ
And level again here.
ไม่ยอมเคลียร์บอล ออกไง
This has been quite the roller coaster ride.
ออกเลสสวยครับคูลูเซสกี้การส่งบอลเป็นไง สวยครับ ให้กับแจ็คกิลิชแจ็คกิลิช
Grealish. It might be the moment to get them ahead.
yes <laughs> yes
And there it is! Two goals in a matter of minutes.
พลิก กับสถานการณ์กลับมาขึ้นมานำ เฉย
Incredible stuff.
อ่าได้ได้สนุก แหละแบบนี้
And there it is.
ดูดิกลางแม่งโหวงจะจัดอ่ะ
Oh, showing excellent vision.
<laughs> โอ้โห โอเคเอเดอร์สัน
Oh, really good reflexes and danger of
ย่ำย่ำแจ็คกิลิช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 
Grealish. Oh, big opportunity.
เฮ้ย ติด
And able to get a body in the way.
โอเค
It is two to the good now, and that gives them a buffer.
<laughs> yes สองสี่ <laughs> มีดวงเหมือนกันนะครับ หลังจากเมื่อกี้เราแบบทรงไม่ค่อยดีนะ เอ้า เขาออกไปแล้วนะครับ
Midfield player Stuart Robson. And what we have to bring you is Champions play.
บุสกัตด้วยนะเมื่อกี้เห็น ปะ บุส กัตจิโนล่า
And here's the starting eleven for Saints.
จอร์จเบสด้วย
Alisson gets the nod in goal.
ตึงแน่นอนนะวัยรุ่น
Theo Hernandez starts with Kyle Walker as fullbacks.
ฟุตบอลเลอร์ของเราจะ เอาตัวรอดไปได้ไหม นะครับเกมเกมนี้นะ
George Best plays with Angel Di Maria.
Let's go
Joao Cancelo starts.
Oh, what a great chance this is, Derek.
เฮ้ยเสาเต็มเต็ม แท็กติกแบมฟอร์ด
And it crossed the touchline, so a throw in here.
นาย ทำได้ดีแล้วเพื่อนทำได้ดีแล้ว เอโฟฟาน่า
And give it away. And a goal! one nil, and what a fast start they've made to this game.
แจ็ค สุดยอดนะครับ นี่ผมว่าเขาเล่นกองหน้านะ <laughs> กองหน้าฝั่งขวานะครับ ทำงานได้ดีนะ
Well, looking to restart the match.
ครับ
Let's see if they can come up with a response.
ยิงยิงขวาอย่างเดียวผมว่าก็ได้เรื่องอยู่นะแจ็คกิลิชนะครับ เพื่อนๆมือใหม่เอาไปเล่นกันได้ทุกตัวแน่นอน
Di Maria.
ถ้าผมเล่นในนี้แล้วมันไหวอะเพื่อนๆเล่นกันได้แน่นอนเป็นตัวแบกได้สบายๆนะครับ
Now, who can he play it to?
ดูการ ส่งบอล
Oh, surely!
ดูการเล่นแบบ โอ้โห
And that attack going at a dead end, and the keeper has the ball.
ไม่ ถึงส่งเบา ไป กำลังจะบอกว่าเป็นติกิตากะ <laughs> ไม่ได้ผลไม่ได้ผล
And can they create something? What an important piece of defending.
อุ้ย
Good bit of pressing.
<laughs> ทำช่องกันดีนะ อุ้ยออกเลตออกเลตเดอะบอสแดน กลาง โอ้โหวอล
Well, what can they do to stop him running at them?
เกอร์ชนแบมฟอร์ดล้มลงไป ไม่ได้ ออกเลตก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
And the advantage accrues to the attacking side.
เล็กพริกขี้หนูอีกละ <laughs> เล็กพริกขี้หนูกันทุกคนเลยนะ โชว์ฟอร์มตื่นเต้นผมเหมือนกันนะเนี่ย
Ginola.
ดีกว่าที่คิดไว้นะ ถ้าไม่ได้ลอง ไม่รู้ โอ้โห
That's a...
อะ
He's in with a chance.
ฮะ โอเค
Oh, a save of the highest order.
Well, he got his angles absolutely right.
โอ้สาม ประต
What a good save that is.
ู ทำมาตั้ง นาน
And now the delivery.
ต้องเก่งแล้วแหละ
Not away completely.
มูดูเอเคสวนกลับหน่อยเพื่อน
I think the threat has been averted.
ไปเฮียวยาวมาดูเอเคเขาไม่คิดหรอกว่าเรา โอ้
Showing a real desire to win it back.
<laughs> เขาไม่คิดหรอกว่าเราจะกระชากขนาดนั้น วันนี้มาดูเอเคเล่น box to box กันนั่นน่ะ ไม่สามารถการจ่ายบอลเป็นไง สวยครับ
Grealish.
กิริตหมุนหนึ่งที กิริต
And top-notch as well as brave goalkeeping.
<laughs> passion passion
Well, he comes off his...
Zambrotta.
โอเคแบมฟอร์ด
On to Bamford.
อุ๊ย
Applying vigorous pressure.
เฮ้ย เริ่มเล่นเข้าขากันแล้วใช่ไหมดูต่อบอลกันปึ๊กปักดีนะวัยรุ่น FUTBALLER เริ่มเล่น เข้าขา กันใช่ไหม
Now what can they do from here?
ตัวมันไม่ค่อยเก่งเราก็ต้องทีมเวิ ร์กไงโอ้โหชน
Takes the shot. Oh, the crossbar is still reverberating.
คานเต็มๆ
And attempting the through ball.
อย่าง นี้ก็ไม่ต้องตามกันแล้วว่าถ้างั้นนะ
In it goes!
หนึ่งหนึ่งเลย ตามไม่ทันนะครึ่งสนามอ่ะแม่งเอ้ย
Thrilling stuff here. So underway again. Passing it around, looking for the goal that would put them ahead.
โอ้โห
He must finish! And a goal it is to put them in front again!
ขอทำท่าแรชฟอร์ดหน่อยเถอะว่าถึงแม้ มันจะเป็นแบบ
No less than they deserve!
เป็นหลุยดีอาร์ตอะไม่ไหวจริงลูกนี้โคตร แรงอะหลุยดีอาร์ตแม่งยิงแบบ
So back underway. Intriguing contest this, given the two one scoreline.
ยิงเป็นกระสุนเลย อะ ยิงแรงมากนะครับ ถูกใจจริงๆอุ้ย
Di Maria cutting inside. Big chance. And a goal!
ก็เพิ่งถึง นำเมื่อกี้เอง
An end to it again!
นะครับ
And they weren't behind for long.
<laughs> จอร์ดเบสเนี่ยตีเสมออย่างรวดเร็ว
Well, another equaliser.
โอ้
What a topsy-turvy game this has been.
ย เสียโมเมนตัมหมด
Yet again.
แต่เล่นสนุกอยู่นะ พวกการ FUTBALLER เนี่ย
Oh, he's lost possession of the ball.
เมาส์สวยครับ ออกเลต
Grealish, can he give them the advantage? A goal! That's two for him today.
กิลิต ดีกิลิตดีแต่ต้องยิงขวาอย่าง
They simply can't stop him.
เดียวนะ ซ้ายนี่รอแร่เลยแต่ขวาตายอยู่ครับ
No wonder he's celebrating.
ขวาตายอยู่
And the ball is moving again.
เอาเล่นตัวพวกนี้ก็ดู weak foot ได้เลยครับ weak foot น้อยเกือบทุกตัว ก็ยิงค่าขนาดเอาแล้วกันเนาะเมสันเมาก็
Oxlade-Chamberlain.
โดยรวมดูดีนะ แต่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ test เมาส์เท่าไหร่เลยอะแต่ถ้าเอาที่ผมรู้สึกตอนนี้ช้ากว่ากิลิตนะสำหรับเมาส์ช้ากว่านะครับ ในเรื่องความลื่นนะรู้สึกได้เลยนะครับ
Mount. And he has options available. Oh, big opportunity. And it's gone in.
เมาส์ก็เอากับเขาด้วย
What the doctor ordered.
yes
Things looking very bright for them now with this buffer.
yes ดูช้ากว่านะครับ ดูช้ากว่าเมสันเมาส์แต่ว่าผมว่าเรื่องการจ่ายบอล
Scoreline four two.
แบบ skill สี่ weak สี่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูแบบสมดุลกว่า เออ แต่ว่าดูดีทั้งคู่เลยทั้งกิลิตทั้งเมาส์เลยนะครับ ทีนี้ ก็
Behind for them to chase.
ทดสอบเอเดสันกันต่อ เออสี่สองนะครับ ดูดีไอก็ตึงนะครับ
And the counter looks on here. Options available.
อ่ะมาดู เอเค มาดู เอ เค มาดู เอ เค
Oh, wonderful bit of skill.
มาดู เอ เค มาดิ
Chance to finish.
ปั่นโค้ง
What a block.
หม่งเข้าไปเลย <laughs> มาดู เอ เคก็ได้
Really well.
อยู่
Fine save in command, Stuart.
Yeah, clearly the better side.
ไปดิ เอ้า
Obviously been fantastic up front, but it's their work ethic for me.
เปิดครับ ออกเลตดักกลาง ดีเหมือนกันนะครับ
They're just not happy unless they have the ball, and they're fighting to win it back whenever they do lose it.
ไปได้ เลย
It's
Will he finish?
โดนเป็นชุด อะ
Spectacular save. Top class goalkeeping.
โดนผมนวดเป็นชุดอะกับวัยรุ่น FUTBALLER รู้สึกยังไงล่ะเพื่อนฮะอ่ะ objective อะ อืม
Well, couldn't keep it.
มันเล่นไหวอยู่แล้วเพื่อนๆเหมือนที่บอกอะว่าสายฟรี
Best. It has to be.
โมแต่โม
Not finished yet.
<laughs> สี่สาม
Not quite yet. Still excitement left in the game.
ผมว่าทำทุกตัวเลยก็ได้นะเอาจริงๆนะครับทำแล้วก็ไปทำ quest พร้อมๆกัน
Well, how about this?
นะทำพร้อมๆกันได้เลย
four three.
นะครับเอาลงทีเดียวเจ็ดตัวได้เลยนะแล้วก็ทำ quest พร้อมกัน จะง่ายสุดนะ
Well, when you can keep the ball like this, this looks promising.
ครับ
Mount. Oh, good-looking run. Surely. And he's made it a brace for himself.
Yes
The defenders just
Yes เมสันเมาส์ยิง โคตรคม
And he's having a field day.
อ่ะ ไม่ได้กดเขียวด้วยนะยิงดีครับ
The scoreline we see all that often, five three.
ยิงดีรู้สึกได้เลยเมื่อกี้มันดีใจแบบสนามแตกได้ผมเปิดกดข้ามมา ยิงดีครับเมสันเมาส์เล่นเบอร์สิบคือใช่เลย
Really good challenge. Can he find the right pass?
ดูการส่งบอล เอ้า
The electronic board delivers the news.
กำลังจะ ขี้โมให้เลยนะเมสันเมาส์
Two minutes of stoppage time.
เอาไปอีกทีหนึ่งได้ไหมเมาส์ เมาส์ไป เมสันเมาส์
Mount.
โอ้โห
Just the tackle that was needed.
เดี๋ยวเถอะ แต่ตำแหน่งที่ใช่ของเมาส์แล้วแหละนะครับ โอเค จบ ห้าสามนะครับ
And that is that. The referee blows his whistle for full time, and it's a victory for the visitors.
เกมนี้ <laughs> มันอะ เล่นการฟุตบอล แล้วสนุกเหมือนกันนะเพราะว่าแบบ
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it? Thought they controlled the middle of the park well.
มัน มันเล่นได้ค่อน ข้างโอเคกับทุกตัวเลย เพื่อนๆ อาจจะไม่มีตัวไหนแบบถึงขั้น
Going forward, there's some really nice, incisive play too.
เค เอสอะไรอย่างเงี้ย แต่หลายๆตัว
It's a good result for them.
โดยรวมแบบใช้งานได้จริงนะครับ ผมว่านะแล้วเทียบกับราคาอย่างงี้ก็คุ้มครับ เทียบกับราคาอย่างงี้ก็คุ้มได้มาสองตัว เอาไปย่อยยังคุ้มเลยนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนักเตะแบบที่แบบเป็นขวัญใจกันอยู่แล้วอะครับ เกมสุดท้ายนะ
On what is a fine day for football, I'm delighted to be able to report.
ครับ เพื่อนๆในการรีวิวการ์ด promo FUTBALLER let's go
I'm Derek Rae in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by my partner Stuart Robson.
อี มี่สโตน อุ้ย เหมือนกันเลยเพื่อนที่เราค
And the tension is building as they try to reserve their place in the Champions Finals.
ล้ายๆกันเลยเขา ใส่มาสี่ตัว แต่ผมใส่ไปเจ็ด
What might we see today, Stuart?
Well, I've been really impressed with them, Derek.
<laughs> ผมมีเยอะกว่าเขา อีก
They work as a team, they're good individuals, and they're very energetic.
ถูกต้องแล้ว เพื่อนนี่เป็นทีมมือ ใหม่แน่นอนนะครับ แล้วก็ สามารถ เอาพวกนี้มา
Let's hope we see that again today.
ใช้ได้จริงๆนะครับ นี่เอามาลง เล่น futchamps เลยนะเนี่ย
The line-up then for the hosts. Emilio Martinez is the goal.
สุดยอด เพื่อน
Joao Cancelo in the fullback positions. And the idea...
Oh, Derek, big moment here.
เออจังหวะแรกนะ ครับแพทริกแบมฟอร์ด
The opening goal, the ideal way to start.
จัดให้เลยไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ เข้าซ้ายคือเป็นหายเหมือนกันนะครับ หาช่องก็ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าค่า
Ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
pace เก้าสิบ ค่า dribbling เก้าสิบเก้าอย่างเงี้ย มัน มันค่อนข้างที่จะแบบเคลื่อนบอลเร็วอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ
Can he finish?
โอ้โหแบมฟอร์ดเอาอีกแล้วนะ ครับ
They're looking really relaxed and confident.
เอ้ยอย่าเพิ่งไปเพื่อนอย่าเพิ่งไป
And
โอ้โหโอเค งั้นก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับเพื่อนๆแล้วสำหรับคลิปการรีวิวการ์ดทั้งหมดในเทศกาล FUTBALLER ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะโดยรวมผมชอบทุกใบเลยอะลุยดีอาร์ตโคตรดีนะครับ must do เลยตัวนี้ยังไงก็ต้องทำนะเก่งมาก สี่ เกม สาม ประตู สอง แอสซิสต์นะครับ เล่นฝั่งซ้ายคือตึงๆเลยนะครับ จะเล่นปีกซ้ายปีกขวาเล่นกองหน้าผมว่าเล่นได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าดีสุดก็คงจะเป็นด้านซ้ายแหละตัดเข้ามายิงตัดเข้ามายิงได้นะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่างออกเลสเนี่ยผมว่าเล่นได้ทั้ง ซี ดี เอ็ม แท้ๆก็ยังเล่นไหวเลยนะครับ หรือว่าจะเป็น box to box ก็ได้ ด้วยความที่ค่า dribbling เยอะครับ stat แปดสิบหกก็จริงแต่ค่า dribbling เก้าสิบห้า แบบนี้ลื่นปื๊ดเลยนะครับสำหรับออกเลสเชมเบอร์เลนการส่งอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับเมื่อกี้ผมเอาไปลองเล่นมาแต่เป็นกองกลางตัวรับที่เล่นแทนฟิลิปลาม ก็ดูดีอยู่ครับ พอถูไถไปได้ แต่ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นตำแหน่ง box to box แหละ ต่อให้โยกไปเล่นแบ็กในเกม ผมว่าก็เล่นได้จริงๆ เพราะมันเร็วครับ มันเร็วอยู่ออกเลตนะครับ มาที่เมสันเมาส์นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดที่แบบน่าจะได้ยากที่สุดแล้วเพราะต้องทำทุกตัวเลยนะครับ โดยรวมถ้าเทียบเมสันเมาส์ถ้าใครได้กิริตแล้วอ่ะกิริตลื่นกว่าครับ เพราะว่าค่า dribbling กิริตเก้าสิบสี่ นะครับ ก็จะต่างกันตรง weak foot อะไรนิดเดียวแต่แทบจะใกล้ๆกันเลย แต่ว่าเมาส์จะเป็น high high สี่สี่ ส่วนกิริตมัน สี่สาม นะครับ เมาส์ช้ากว่านะครับ แต่เรื่องการ passing อะไรพวกนี้ หรือว่าการยิงอาจจะดีกว่าในการยิงไกลอะไรประมาณนี้นะครับ stamina เก้าสิบเก้า อีกต่างหากนะครับเมาส์ก็ดีครับ เมาส์ก็ดีเล่นเบอร์ สิบ ได้เล่น box to box ใส่ shadow ถามว่าพอไปได้ไหมก็อาจจะได้นะครับ ผมว่าถ้าใครอยากเอามาเล่น box to box ก็ใส่ shadow ไปเนาะถ้าจะเอามาเล่นเบอร์ สิบ ก็ใส่ hunter ไปนะครับ ยิงคมอยู่ครับเข้ากรอบไปยิงได้สบายๆ มาดู เอ เค นะครับ ตัวนี้ลงเล่นไป สอง เกมนะ โดยรวมมีความเร็วครับ ตัวนี้ก็ต้องตัดยิงเหมือนกันนะถ้าเกิดใครชอบเล่นแบบปีกขวาถนัดขวาปีกซ้ายถนัดซ้ายใช่ไหมก็จับมันลงคู่กันไปแบบนี้เลยนะครับหลุยส์ดีอาร์กับมาดูเอเคแล้วก็ swap ไปในเกมเอาละกันนะครับ เพื่อจะเอาตัวนี้ไปเล่นซ้ายแต่จริงๆก็เล่นขวาก็เล่นได้แหละนะครับ ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับคูลูนี่ก็ใช้งานได้นะครับ ก็คืออยู่ในเกณฑ์กลางๆเหมือนกัน แล้วก็แบมฟอร์ดนี่โดดเด่นเหมือนกันนะครับ สี่ เกม ห้า ประตู สาม แอสซิสต์นะครับ ยิ่งแรงอยู่ครับ เห็นแบบนี้ยิงคมใช้ได้เลยนะครับ ค่า pace ก็เยอะเพราะว่าใส่ Hunter ไปนี่ Acceleration เก้าสิบสอง Speed Speed เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วค่า Agi ตรง Dribbling เก้าสิบเก้า เนี่ย แทบจะเยอะที่สุดในนี้แหละ แม้แต่กิริตนี่ยังแค่ เก้าสิบสี่ เองหลุยส์ดิอาร์นี่ก็ไม่ เก้าสิบเก้า ก็จะมีแบมฟอร์ดเนี่ยแหละที่แม่ง เก้าสิบเก้า อยู่คนเดียวนะครับ โดยรวมก็คือดีเลยการส่งก็พอใช้ได้นะ มันติดคือมันอาจจะชอบลงต่ำนิดนึงนะเพื่อนๆ เนื่องจากเป็นกองหน้าที่ work rate high high เพื่อนๆอาจจะตั้ง stay forward ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มันลงมามากนะ ส่วนแจ็คกิริตนี่ก็ทีเด็ดเหมือนกัน ผมเอาไปลองเล่นในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวามานะครับ ยิงค่อนข้างโอเคเลยครับเพื่อนๆ ก็มันจะเป็นกองหน้าถ้าไปเล่นมันก็จะลงต่ำมาเหมือนเป็น false nine บ้างบางทีนะครับ แต่ถ้าเล่นปีกผมอาจจะไม่ค่อยเชียร์นะ ผมว่าช้าไปนะครับ เล่นเบอร์สิบไม่ก็หน้าต่ำหรือกองหน้าไปเลย ผมว่าเล่นได้นะครับ การส่งการยิงอะไรก็ค่อนข้างโอเคนะ ใส่ Chem Hunter ก็เหมาะสมที่สุดนะครับ เพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันนะ เพื่อนๆจะแลกทีเดียวก็ได้นะครับ เอส บี ซี เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหมเพื่อนๆเปิดการ์ดดองเนี่ยแล้วเพื่อนๆค่อยทำไล่ก็ได้นะครับทำทีเดียว เจ็ด ใบเลยนะหลุยส์ดีอาร์ตแบมฟอร์ด เกลิตบดูเอเคออกเลตคูลูเซฟสกี้นะครับเอาลงไปทั้งหมดแบบนี้ก็ได้ อย่างสมมติผมเอาคูลูเซฟสกี้ลงอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปเล่นใน Squad Battle นะครับ ประมาณส่วนใหญ่เกือบทุกตัว ห้า เกมมาได้แล้ว มีแจ็คกิลิตคนเดียวที่ต้องการ สิบ เกมนะครับ ก็เดี๋ยวทวนให้อีกที อย่างแบมฟอร์ดนี่แค่ยิงประตูก็พอเกมละลูกคูลูเซฟสกี้เปิดนะครับ เกมละลูกลุยดิอาร์ตยิงลูก finesse shot ปั่นโค้งๆเกมละลูกนะครับออกเลตส่งทะลุช่องเกมละลูก มาดูเอเค assist เกมละลูก แล้วก็ เอเดอร์สันโมราเลสเนี่ยชนะให้ได้ ห้า เกมก็คือจะปลดล็อกตัวที่เป็นเวอร์ชันรูป dynamic ตัวอัปเกรดแบบนี้ทั้งหมดแล้วนะ เพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันนะ ถึงจะทำมาเอาไปย่อยผมว่าก็ยังคุ้มเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ลองดูเนาะสุดท้ายนะครับผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะ ก็คือร้าน FIFA Cheap Coin นั่นเอง ถ้าเพื่อนคนไหนอยากซื้อ coin มาจัดการ์ดเทศกาล FUT Birthday เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทางร้านเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยมาซื้อ coin กับทางร้านแล้วเนี่ยถ้ามีการเทรดเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสกลับอีกครั้งด้วยนะ เพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนเกี่ยวกับการ์ดตรงนี้นะยังไงก็คอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆชอบกันก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะแล้วก็ถ้ายังไม่เคยกดปุ่ม sub ให้เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็ช่วยกดให้หน่อยนะครับตอนนี้กำลังอยู่ในเส้นทาง Road to หนึ่งหมื่น sub อยู่นะครับเพื่อนๆยังไงช่วยพาผมไปหน่อยนะ ไม่รู้ว่า Team of the Season มาแล้วจะไปถึงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ